สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูจอยค่ะ
ครูเจนค่ะ
ครูพรค่ะ
กับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวหนู หน่วย เพื่อนบ้านน่ารัก ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ครูจอยมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ คุณครูเมื่อเจอเด็กๆ เด็กๆพูดจาหวานหวานหนูหนูอยากฟังนิทานต้องพูดหวานหวานให้คุณครูฟัง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ นิทานเรื่องนางฟ้ากับดอกไม้เจ็ดสี หนูตุ้งติ้งมีนิสัยเมตตากรุณาและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หนูตุ้งติ้งกำลังรดน้ำต้นไม้ที่สวนหน้าบ้าน บังเอิญเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งกำลังใกล้ตาย หนูตุ้งติ้งรู้ทันทีว่ามันกำลังจะตายเพราะขาดน้ำ ด้วยความสงสารต้นไม้มาก จึงนำมันมาปลูกไว้ในกระถาง ทุกเช้า หนูตุ้งติ้งจะนำต้นไม้ออกมารับแสงแดด คุณครูสอนว่าแสงแดดทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ต้องหมั่นรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ เพราะต้นไม้จะดูดซึมอาหารทางราก เพื่อไปหล่อเลี้ยงลำต้น ดอกและใบ ไม่นานนัก ต้นไม้ก็แข็งแรง และในที่สุดก็ออกดอก โอ้โห ดอกไม้มีตั้งเจ็ดสีแน่ หนูตุ้งติ้งไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ทันใดนั้น ดอกไม้ก็ค่อยๆบานออก และมีนางฟ้าตัวเล็กๆ บินออกมาจากดอกไม้ นางฟ้าพูดกับหนูตุ้งติ้งว่า หนูตุ้งติ้งเป็นเด็กดี มีเมตตา และช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันจะตอบแทนเธอนะ โอม ปิ้ง ทันใดนั้นที่สวนหน้าบ้านของหนูตุ้งติ้ง ก็เต็มไปด้วยดอกไม้เจ็ดสี ว้าว เพื่อนบ้านทุกคนที่เห็นต่างพากันตื่นเต้นใหญ่เลย เพราะไม่มีใครเคยเห็นดอกไม้เจ็ดสีมาก่อน เพื่อนๆจึงพากันขอซื้อดอกไม้เจ็ดสีจากหนูตุ้งติ้ง แต่หนูตุ้งติ้งมีน้ำใจ จึงขุดต้นไม้เจ็ดสี แบ่งให้หนูแกะ น้องกระต่าย คุณฮิปโป และหนูแมวนำไปปลูกที่บ้านกันทุกคน โดยไม่คิดสตางค์ ว้าว สวยจังเลย ทุกๆบ้านจึงมีดอกไม้เจ็ดสีเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อนๆขอบคุณและชมว่า หนูตุ้งติ้งเป็นคนมีน้ำใจ พวกเรารักหนูตุ้งติ้งทุกคนเลย เย้
เด็กๆทายสิคะว่าทำไมนางฟ้าใจดี จึงให้ดอกไม้เจ็ดสี กับหนูตุ้งติ้ง ก็เพราะว่าหนูตุ้งติ้ง ช่วยชีวิตต้นไม้ที่ใกล้ตาย คอยรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลต้นไม้จนแข็งแรง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมตุ๋งติ๋งกับเพื่อนๆ จึงมีดอกไม้ ที่เป็นเจ็ดสีเยอะแยะไปหมดเลย ก็เพราะว่าหนูตุ้งติ้ง มีน้ำใจ แบ่งดอกไม้เจ็ดสีให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนก็นำดอกไม้ไปปลูกไว้ที่บ้านทำให้ทุกบ้านมีดอกไม้เจ็ดสีเต็มไปหมดเลยค่ะ ไหน มีใครเป็นเด็กดีมีน้ำใจเหมือนหนูตุ้งติ้งบ้างนะ สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง มีน้ำใจให้กัน เด็กๆทราบไหมคะว่าการมีน้ำใจ ควรปฏิบัติตนอย่างไร ตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กๆมีเพื่อนบ้านก็ต้องทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน สร้างความเป็นมิตรให้กับเพื่อนบ้าน เมื่อเพื่อนบ้านมีอะไร เราก็จะต้องช่วยเหลือกัน พึ่งพาอาศัยกัน และต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันกันนะคะ เช่น เมื่อเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ หรือเราต้องการความช่วยเหลือ เราและเพื่อนบ้านของเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันค่ะ หรือเมื่อเวลาเด็กๆออกไปเล่นนอกบ้าน เด็กๆเกิดหกล้ม เพื่อนบ้านก็อาจจะเข้ามาช่วยเด็กๆ หรือเมื่อเวลาที่เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้าน เพื่อนบ้านก็จะคอยดูแล สอดส่อง และคอยระวัง ไม่ให้มีโจรหรือผู้ร้ายเข้ามาขโมยของในบ้านของเรา และถ้าหากเด็กๆมีขนม หรือคุณแม่ทำอาหาร เด็กๆก็อาจจะนำอาหารหรือขนมไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้ ต่อไปครูจอยจะให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดใบงาน และปะติดใบไม้ ตกแต่งกล่องดินสอเพื่อนบ้านน่ารัก
เตรียมแบบฝึกหัดใบงานโยงเส้นจับคู่บ้านกับเด็กนะคะ แล้วก็สีเทียนหรือดินสอก็ได้ เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ มีภาพบ้าน ภาพบ้านและด้านล่างเป็นภาพเด็กค่ะ มาดูภาพด้านบนก่อนนะคะ เด็กๆลองนับจำนวนบ้านสิคะว่ามีทั้งหมดกี่หลัง 1
2 3 นับได้ 3 แสดงว่าเท่ากับเลขอะไรคะ เท่ากับเลข 3 นั่นเอง มีบ้านจำนวน3หลังมาดูภาพเด็กข้างล่างค่ะ ลองนับสิคะ 1 2 3 นับได้ 3 ก็เท่ากับเลข 3 แสดงว่ามีเด็กจำนวน 3 คน เท่ากับบ้านไหมคะ เท่ากันเลยนะคะ บ้านก็มี 3 หลัง เด็กก็มี 3 คน แล้วเด็กๆสังเกตเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษไหมคะ มาดูด้านบนก่อนค่ะ ภาพ บ้านด้านบนนะคะ ทุกหลังเลยจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ด้านบนนะคะ มาดูตัวแรกเป็นตัว B หลังที่2เป็นตัว C หลังที่3เป็นตัว A มาดูด้านล่างบ้างค่ะ G girl เด็กผู้หญิงคนนี้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว A เด็กผู้หญิงคนที่2มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคือ B และ เด็กผู้ชาย B boy เด็กผู้ชายคนนี้มีตัวอักษรคือตัว C แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อ A เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวชื่อ B เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวชื่อ C ในคำสั่งให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับเด็กที่มีอักษร ตัวภาษาอังกฤษที่เหมือนกัน แสดงว่าเด็กๆจะต้องพา เด็กๆ3คนนี้กลับบ้านตัวเองโดยให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโดยเริ่มจากใช้นิ้วมือก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นการลากเส้นจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะให้เด็กๆดูที่อักษรตัว A เอ๊ะบ้าน A อยู่หลังไหนนะ ลากไปเลยค่ะ เจอบ้านของ A แล้ว เสร็จแล้วมาดูบ้านของ B ค่ะ อักษร B เอ๊ะบ้าน B อยู่ไหนเอ่ย บ้าน B อยู่ทางด้านนี้ หลังแรกเลยก็ลากไปค่ะ ส่วนบ้านของ C ล่ะคะอยู่ตรงไหน บ้านของ C อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ก็ลากขึ้นไป เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ใช้สีเทียนนะคะ โยงเส้นนะคะ โดยเริ่มจากบ้านของ A ก่อนลาก A ไปบ้านของ A นะคะ ลาก B ไปบ้านของ B ค่ะพา B กลับบ้านหน่อยนะคะ C บ้าน C อยู่ไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงกลางระหว่าง A กับ B นั่นเอง ก็ลากไป เห็นไหมคะ บ้านสามหลังเป็นอะไรกันคะ เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นขั้นตอนที่3นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบไม้ โครงของกล่องดินสอเพื่อนบ้านน่ารักและก็กาวนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกใช้ใบไม้นะคะ ทากาวค่ะ ทากาวใบไม้ แล้วก็ติดลงไปบริเวณทางด้านบนเลยค่ะ ตกแต่งให้เป็นต้นไม้นะคะที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ ก็ให้ติด เด็กๆติดได้เลยนะคะ สลับสีก็ได้หรือติดสีเดียวกันหมดเลยก็ได้นะคะ ตามที่ครูจอยได้ให้ ใบไม้ มานะคะ เป็นสองสีคือสีเขียวเข้มนะคะ กับสีเขียวอ่อนนะคะ light green เขียวอ่อนและ dark green เขียวเข้มค่ะ เด็กๆก็ตกแต่งใบไม้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ แล้วครูจอยก็ทากาวใบไม้ติดตรง บริเวณทางด้านนี้นะคะ ของครูจอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ในระหว่างที่ทำคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งวิธีการทำในระหว่างที่น้องทำส่งมาให้ครูจอยด้วยนะคะ เพื่อครูจอยจะได้ประเมินผลงานให้น้องนะคะ และขั้นตอนที่ 3สำหรับวันนี้ที่เด็กๆได้นำใบไม้มาตกแต่งเป็นต้นไม้ ที่อยู่รอบๆบริเวณบ้าน ของกล่องดินสอเพื่อนบ้านน่ารักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 4 เราจะมา ประกอบเป็นกล่องดินสอที่สมบูรณ์ แต่เราจะไปทำกันในวันพรุ่งนี้นะคะ และปะติดใบไม้ตกแต่งกล่องดินสอเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทย
หนังสือ ABC เป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
1 2 3 เป็นหนังสือตัวเลขค่ะ
ฝึกอ่านทุกวันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยครูเจน และครูพรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ